สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานบ้านเฮามาแล้วนะครับ คลิปนี้ครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเมืองวิธีการเลี้ยงแพะนะครับเลี้ยงแพะ เฮ็ดจังใดให้สุขภาพดีนะครับ หลังจากพี่น้องได้เมืองมาหลายคลิปหลายช่องนะครับ คลิปนี้ผมก็มีนะครับข้อมูลดีๆนะครับสำหรับการเลี้ยงแพะนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเช่นเดียวกัน เป็นฟาร์มแพะของนะครับ คุณโชติกานวลงามนะครับ หรือว่าคุณก้อยนะครับ เกษตร บ้านโคกร้อยตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ พอดีมาเจอนะครับ แฟนของคุณโชติกาพอดีครับ เป็นผู้ดูแลแพะนะครับ ไอพี่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับซื้ออย่างครับนี่ครับ
ชื่อกิตครับ
คือกิจนะครับ เป็นแฟนของ พี่ก้อยนะครับ เจ้าของฟาร์มแพะนะครับ บ้านโคกลอย เอาแพะตัวนั้นแพะน้อยตัวนี้เพิ่งออกบ่ครับเพิ่งคลอด
ครับ ครับคุณคลอดได้ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ คลอดได้ประมาณจัก ชั่วโมงแล้วนี่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องเพิ่งคลอดนะครับ แพะเพิ่นสุขภาพดีนะครับ คลอด นะครับ มีลูกไฮไลท์นะครับมึงลักษณะผิวพรรณนะครับ แพะทั้งเบิดมีจักโตครับพี่ครับนี่ครับ
ประมาณ53
53 ตัวโอ้นะครับ ก็ถือว่าหลายนะครับ ในหมู่บ้านในตำบลเลยนะครับ แพะ มีหลายสายพันธุ์บ่เนี่ยครับนี่
มีแต่บ่อพันบ่อ
อ๋อพันธุ์บอนะครับ
พันบ่อผสม
เป็นแพะ เขาเอิ้นประเภทแพะเนื้อป่ะครับ พันธุ์บอนี่
แม่น
แพะเนื้อนะครับ อ๋อ พันธุ์บอครับพี่น้อง ไปจังใดมาจังใดเขาได้มาเลี้ยงแพะครับนี่
<laughs>
แตะกอนเฮ็ดอันใดอันใดเป็นที่ตัวนี้แตะกอนเป็นที่หน้าบ่ครับนี่
ที่หน้าก็มาถมเฮ็ดเกษตรปลูกพริกปลูกมะเขือ
อ๋อที่แรกปลูกพริกปลูกเขือนะครับ
ครับ
อืม
ก็เลยคิดอยาก
เออ
เลี้ยงแพะเห็นเพิ่นเลี้ยงมันก็
เออ
เป็นตะคือก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดนำเพิ่นลองเบิ่ง
ครับ อืม ว่ามันสิคือบอนะครับ
ครับครับ
ลักษณะคอกนี่ต้องเฮ็ดเป็นสองชั้นแม่นบ่ครับคือจังใด
ก็โรงเรือนมันก็เฮ็ดแบบเฮ็ดสูงแบบพอได้ข้างล่างพอทำความสะอาดเขาไปกวาดเวลามันขี้หยังก็มันก็สิลงแต่ล่าง
อ๋อต้องเป็นแบบสองชั้นนะครับโรงเรือนนะครับ
เพราะ
เพราะว่าแพะเนี่ยเขามักความสะอาดนะครับ
ครับ
มักความสะอาดมักพื้นที่แห้งๆนะครับ เพื่อที่จะ เลี้ยงเจริญเติบโตได้ง่ายนะครับ พี่น้อง แพะอันนี้เพิ่นล่อกินหญ้าบ่นี่ให้หญ้ายังนี่
ยังบ่ทันได้ให้
ส่วนมากสิให้เป็นประเภทอันใดครับหญ้าหรือว่าอันใด
ก็พวกหญ้าทั่วไปมันก็กิน
หญ้าทั่วไปก็กินเนาะครับผู้ลางคนเพิ่นว่าโอ้ให้แต่กฐินนะครับที่ไปหาตัดกฐินซ้ายให้มันเท่านั้น
ครับพวก อืม
แต่สุดท้ายนี่เพิ่นก็มีการพัฒนาเลี้ยงให้มันกินแบบง่ายๆนะครับ
คือกันคล้ายๆกันกับงัวล่ะหญ้าเนเปียก็กินหญ้าหวาน
คล้ายๆกับงัว ครับ
ครับแล้วก็พวก พวกข้าวโพดพวกกระถินแล้วแต่เฮาก็หาซื้อเอา
แต่ว่ากฐินเป็นเขาก็ว่ามีวิตามินดีนะครับวิตามินสูงต้นกฐินนะครับ
ครับ
หาลังปีช่วงที่ว่าคนเลี้ยงแพะหลายๆ หาตัดกฐินก็ถือว่ามีแม่นบ่
<laughs> แม่น เขาก็ปลูกหญ้าไว้
ครับ
ซอยมัน
ตอนนี้การตลาดการขายลักษณะใดครับนี่เป็นโตเป็นโลหรือว่าชั่งน้ำหนักบ่
ก็เป็นโล
เป็นโล
ครับ
อ๋อ
ชั่งน้ำหนักขาย
ตอนนี้ตลาดมันโลเท่าไหร่ครับ
ประมาณ120ครับตอน
โอ้120ก็ถือว่าดู พอใช้ได้นะครับบางปีก็ขึ้นบางปีก็ลงนะครับตามกลไกของตลาด
หัวตั้งเห็นขึ้นช่วงนี้แหละตั้งแต่เลี้ยงมาตะกี้มันเลี้ยงใหม่ๆมีแต่ลอย
ครับ ถ้าอย่างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ขายบ่ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่
พ่อพันธุ์มีไว้สำหรับทับอย่างเดียวบ่ได้มี
โอ้ไว้ในฟาร์มเจ้าของ
ครับ
นะครับหมู่นี่ยังบ่ทันมีนะครับ ก็อนาคตอาจจะมีขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปนำนะครับ เป็นพันธุ์บอหมดเลยครับพี่น้องมีสี ขาวดำ ออกเลือดหมูแน่ก็มีนะครับขาวเลือดหมูนะครับมีหลายสี เฮ็ดจังใดนี่แพะคือยังเมืองลักษณะเราสุขภาพดีล่าเริงแท้มียาดีบ่
มันก็รักษาพยาธิมัน แล้วก็เฮา คอกมันต้องสะอาดนะครับโรงเรือนมันต้องสะอาด
หลักๆเลยนะครับโรงเรือนต้องสะอาดนะครับถ้าโรงเรือนสะอาดแล้วก็ปราศจาก ปราศจากโรคภัยนะครับ ปราศจากโรคภัย ก็เฮ็ดให้แพะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ไร้พยาธินะครับอันนี้เคล็ดลับของเพิ่น นอกจากโรงเรือนสะอาดแล้ว การ รักษาโรคพยาธิสมมุติแพะเป็นพยาธินี่ ใส่ยาตัวใดครับหรือว่าจังใด
ใส่พวกไอเวอร์ไอแม็กเอฟพวกนี่แหละครับพวกยาพวกผิวหนัง
อ๋อ ครับ
พยาธิผิวหนัง
อืม
แล้วก็พวกพยาธิภายในก็ใส่กรอกเอาก็มี ยาพยาธิภายในอีกตัวหนึ่งต่างหาก
เฮาสิสังเกตจังใดได้นะครับว่าแพะเป็นพยาธิสังเกตแบบใด
เเขาฉีดทุกสันเขาปล่อยเลี้ยงข้างนอกอะ เขาก็ต้องฉีด รักษาพยาธิมันประมาณบ่เกิน2 เดือนผม
อ๋อ
เดือนหนึ่ง
คือ
เฮ็ดไปเลยครับ
ถึงเวลาระยะที่เฮากำหนดไว้เฮามาจับมาฉีดเลย
ถึงเวลา ฉีดเลย
ทุกโตเลยบ่ครับ
ทุกตัวเลยตัวน้อยตัวใหญ่ก็ต้องรักษาเฮ็ดไปเลยครับ
อ๋อ ครับบางฟาร์มเพิ่นก็สังเกตเอานะครับพี่น้อง
อืม
สังเกตตัวแพะเอาว่าตัวนี้อาจจะมีโรคมีหยังมีพยาธิก็จับมาฉีด
ครับ
แต่ว่าที่ฟาร์มนี่นะครับฟาร์มของ พี่ก้อยนี่เพิ่น
ฮอดกำหนดฉีดเบิดทุกตัว
กำหนดถึงเวลากำหนดจับฉีดเบิดเลยครับ
กรอก อืม
อ๋อนี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกดีๆเทียนึงนะครับ อันแม่น่ะมันออกลูกแล้วหรือว่ามันกำลังสิออกหนึ่งนมใหญ่ๆ
ออกแล้วตัว
ออกแล้ว
นี่ได้ลูกมัน
อ๋อ บอ บอ นี่ครับ นี่ได้ประมาณจักเดือนแล้วครับนี่
ได้เดือนนิด
โอ้เดือนนิดๆนะครับ นี่ น่าจะเป็นตัวผู้ของตัวแม่นี่
ๆวันที่ตัวใดวะมันออก
นี่
พอเดือนประมาณนั้นนะประมาณเดือนหนึงนี่
ครับ เดือนหนึ่ง
จำไม่ได้มันหลายตัวแต่ว่าจดไว้อยู่
ครับพี่น้อง ไส้นี่ขายบ่นี่ไส้เดือนหนึ่งนี่
อันนี้บ่ทันได้ขายหรอกมันได้มันน้อยอยู่
อ๋อมันน้อยอยู่ต้องรอให้ใหญ่กว่านี้อีกจักหน่อยนะครับ
ใหญ่กว่านี้จักหน่อย
เพื่อที่จะได้การันตี แพะของฟาร์มเฮานะครับ ว่าถ้าปล่อยไปเล็กไป เกิดไปมีการล้มตายมานะครับก็ที่ ตีติงกันได้นะครับ
มันซื้อมันก็ซื้อ10
คุณ
โลขึ้น
10 โลขึ้นเนาะโอ้ก็คิดเป็นนังมึงเป็นโลไปเลยเนาะ
ครับ เราอยากขาย10เลย11 โลยังเฮาก็ขายได้เบิดแหละแต่เฮาบ่ทันได้อยากขายมันจาก 10 9 20 ยังพอดีพอดีกัน7ยังก็ขายได้
อืม ครับ พันบอทั้งนั้นเลย บ่คิดสิหาสายพันธุ์อื่นมาลงที่ฟาร์มบ่ครับหรือว่าจังใด
มัน ก็บ่ทันได้ขยับขยายลองเลี้ยงอันนี้เบิ่งก่อน
อืม ครับ ลองเลี้ยงไปเมืองก่อนนะครับเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับฟาร์มแพะของ พี่กิตพี่ก้อยนะครับ ที่เพิ่นได้ เฮ็ดแบบโรงเรือนนะครับโรงเรือนก็ใส่วัตถุดิบในพื้นที่นะครับ เป็นไม้ยูคา นะครับ ล้อมนะครับไม่ให้แพะออกนะครับข้างบนกับสองชั้นข้างล่างนะครับกะ เฮ็ดสะอาดนะครับ เพื่อที่จะ ขี้แพะเฮานี่เป็นปุ๋ยบ่นี่
แล้วเราก็กรอกใส่ถุง
แต่เป็นปุ๋ยโอ้ปุ๋ยนะครับ
ใส่พวกไม้ยืนต้นนี่มีแต่งามๆเนี่ย
อ๋อประเภทมูลสัตว์นะครับ มูลแพะมูลหมูมูลวัวมูลควายเป็นปุ๋ยเบิดทั้งนั้นนะครับ
ข้างล่างโรงเรือนมันเฮาก็บ่ให้แพะเข้าไปมันอาจจะมีพวกพยาธิความสกปรก
ครับเพราะว่า
แพะแพะมันป่วยได้
ในสวนของเพิ่นก็ปลูกไว้หลายอย่างนะครับทั้งมีบ่อปลามีหยังเป็นแหล่งธรรมชาตินะครับ
คุณก็ปล่อยเลี้ยง
ครับ ผมปล่อยเลี้ยงพร้อม
แล้วปล่อยเลี้ยงความพุ่น
ครับ
ล้อมไว้ปล่อยเลี้ยง
ฟาร์มเพิ่น บ่แม่นว่าเป็นฟาร์มปิดนะครับ เป็นฟาร์มเปิดนะครับ ถึงเวลาก็จะปล่อยเลี้ยง ให้แพะให้เขาได้ไปกิน
มันยางออก
กินหญ้าธรรมชาตินะครับในย่างออกกำลังกายนะครับ เพื่อที่จะให้แพะสมบูรณ์นะครับ
จนได้เอาไม้มาตาดให้มันยางในน้ำมันเข้ามามันนั่นมันยางมันบ่ยาง
ยามฝนมาหน้ามากอะ
ฝนมาน้ำมามันต้องเอา
มันต้องสูงกว่านี้เนาะต้องยกสูงขึ้นอีกกว่านี้พื้นที่
ให้มันยาง สูง
ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ อยากจะฝากหยังถึงพี่น้องว่าครับสำหรับผู้เพิ่นที่อยากจะเลี้ยงแพะมือใหม่กำลังตัดสินใจมึงนะครับ
วางเลยล่ะ <laughs> ครับ ลองเลี้ยงเบิ่งก็ได้ครับเพราะว่ามัน คิดว่ามันลงทุนเดียวเดียว
ลงทุนเทื่อเดียวนะครับเลี้ยงบ่ยากออกลูกไวนะครับ
ออกลูกไวแล้วก็มันก็4 เดือนก็ได้ขาย4-5 เดือน
4-5 เดือนก็ได้ขายแล้วนะครับ
เพราะมันขยายไวนำ
หากพี่น้องเพิ่นได้เมืองคลิปนี้เพิ่นอยากได้ แพะไปเลี้ยงนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ใดครับ
ก็ 085
ครับ
428 9514
ครับ นะครับ ติดต่อได้ครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี่นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้หากพี่น้องท่านใดอยากได้แพะว่าจะเอานำไปเลี้ยงนะครับ หรือว่าเป็นแพะแบบใดนะครับ ลองมาติดต่อสอบถามได้นะครับกับพี่ก้อยพี่กิตนะครับอยู่ที่บ้านโคกลอยหมู่ 4ครับตำบลโคกสว่างอำเภอหนองจี จังหวัดบุรีรัมย์นะครับกติมาเมืองฟาร์มเพิ่นนะครับ สะอาดดีนะครับ แพะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวนะครับรับประกันได้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับกับผมครับทิดเกียรติจากช่องอีสานบ้านเฮา ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แบ้ แบ้